เขาเป็นงานที่เก่าแก่นะความจริง จัดมาตั้งแต่ปี 1905 ปีนี้ปรากฏว่า มีรถยนต์ที่ไป แสดงที่งาน geneva เนี่ย2ประเทศเท่านั้นเอง เป็นรถพลังไฟฟ้าเนี่ยที่ไม่ใช่ถูกที่สุดในยุโรปนะฮะแต่ว่าบอกว่า คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในยุโรป
ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete สากลการประมูล แหล่งประมูลรถพร้อมขับ ระดับหลับตาซื้อ บริสุทธิ์ ซื่อตรง โปร่งใส ต้องที่สากลการประมูล กระแสรถ EV จีนยังคงมาแรง ท่ามกลางเสียงวิพากษ์วิจารณ์ทั้งฝั่งบ้านเรา หรือแม้แต่งานแสดงรถยนต์ยักษ์ใหญ่ฝั่งยุโรป อย่าง geneva มอเตอร์โชว์ที่ครั้งนี้มีรถจากค่ายแดนมังกร มาร่วมงานเป็นจำนวนมากที่สุด ขณะที่ค่ายรถยนต์ฝั่งยุโรปดูหงอยเหงา และไร้เงารถค่ายญี่ปุ่น และค่ายรถอเมริกา เกิดอะไรขึ้นกับงาน geneva มอเตอร์โชว์ 2024 ตามเรามาวิเคราะห์และชมรถเด่นที่น่าจับตามองจากงาน geneva มอเตอร์โชว์ไปกับกูรู งานแสดงรถต่างประเทศ คุณชูศักดิ์ชมจินดา บรรณาธิการฝ่ายต่างประเทศ นิตยสารฟอร์มูล่ากันค่ะ
นายชูสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับคุณจูนครับ
พูดถึงงาน geneva มอเตอร์โชว์ที่เพิ่งผ่านพ้นไปนะคะนาชูเรียกได้ว่าในใจจูนก็มองว่าตั้งแต่เขาโดนพิษโควิดไปเนี่ยก็ไม่ได้จัดมาหลายปีเลยใช่ไหมคะนาชู
ฮะฮะ ฮะ ครับ ฮะ ใช่ฮะ เขาเป็นงานที่เก่าแก่นะความจริง จัดมาตั้งแต่ปี 1905 ต่อเนื่องมาปีละครั้งจนกระทั่งปี
19ไหมคะอ๋อ 20
2020 ฮะ 19 นี่จัดไปสุดท้ายปีสุดท้ายที่จัดคือ 2019
หลังจากที่โควิดมา
แต่แล้วโควิดมาตอนประมาณ ต้นปี 2020 ก็เลยหยุดไปนะฮะหยุดไปจนกระทั่ง
ค่ะ
ปีนี้เพิ่งกลับมาจัดที่ geneva อีกครั้งหนึ่งนะครับ
ค่ะ ก็หายไปประมาณ3ปีได้ไหมคราวนี้พอเขากลับมาแล้วเนี่ยถือว่าเขาเป็นงานที่ใหญ่ในฝั่งของยุโรปหรือว่าระดับโลกเลยติด1ใน5เลยพอเขากลับมารอบนี้นี่นชูมองเห็นการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้างไหมคะ
3-4 ปีฮะ คือเมื่อก่อนนี้นะครับ เนื่องจากว่า geneva เนี่ย เป็นประเทศที่เป็นกลางคือไม่มีผู้ผลิตรถยนต์ของตัวเองนะฮะเพราะฉะนั้น
ค่ะ
รถจากประเทศไหนประเทศไหนเขาก็ไปกันคือเรียกว่าพูดได้ว่ายี่ห้อใหญ่ๆในโลกนี้นะครับไปที่งานที่
อืม
geneva นี่ทุกยี่ห้อเลยแต่ว่าปีนี้
อืม ค่ะ
จะเป็นเนื่องจากว่าเหตุการณ์ สถานการณ์ของ วงการรถยนต์หรืออะไรต่างๆเนี่ยเปลี่ยนไปนะครับมีช่องทางอื่นๆที่จะเผยแพร่
อืม ค่ะ
สินค้าได้มากขึ้นปีนี้ปรากฏว่า มีรถยนต์ที่ไป แสดงที่งาน geneva เนี่ย สองประเทศเท่านั้นเองนะครับ
อื
ก็คือรถยนต์ของฝรั่งเศสซึ่งก็มีค่ายเดียวคือค่าย
ม
Renault นะกับรถยนต์ของประเทศจีนนะซึ่งขณะนี้จีนกำลังพยายามบุกตลาดยุโรปอยู่ก็เลยส่งรถไปที่งานนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะแบบนี้ขนาดของการจัดงานนี่ก็ต้องมีผลด้วยสิคะเพราะว่าผู้ผลิตเข้าร่วมงานน้อยลง
ครับ นะคือสถานที่จัดงานเนี่ยนะครับยังเป็นที่เดิมนะเป็นศูนย์นิทรรศการชื่อปาเล็กโปนะฮะ
ค่ะ
อยู่ใกล้ๆกับสนามบิน แต่ว่าพื้นที่จัดงานเนี่ยลดไป เหลือไม่ถึงครึ่งฮะนะลดไปเยอะเลย
ทีนี้เล็กกว่างาน Motor Expo ไหมคะ
รวมแล้วผมว่าเล็กกว่า
โอ้โฮ
motor Expo ของเราที่จัดที่เมืองทองธานีนี่ ใหญ่กว่านะ
อืมโอ้นึกไม่ถึงเลยว่าแบบ
ปีนี้เล็ก
เออจะลดสเกลลงมาได้แบบ
ครับ แล้วก็มีอย่างที่ว่ามีรถรวมทั้งหมด100
เยอะขนาดนี้
กว่าคันเองฮะที่แสดงในงานนะ
อืม ก็เรียกได้ว่ามีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นค่อนข้างเยอะเลย
ครับแต่ก็ยังมีสิ่งที่น่าสนใจอยู่นะโดยเฉพาะรถจีนที่
ค่ะ
ตอนนี้พยายามรุกเข้าไปที่ตลาดยุโรปมากเลย ก็ตอนนี้กำลังมีปัญหาอยู่เหมือนกันเพราะว่าไม่ว่าจะเป็นสหรัฐอเมริกานะครับหรือว่ายุโรปเนี่ยก็จะพยายาม
ค่ะ
กันกีดกันรถไฟฟ้าจากจีน
อา
นะโดยการเราคงได้ยินข่าวนะฮะ
ค่ะ
อย่างอเมริกานี่ก็ ขึ้นภาษีนะฮะรถไฟฟ้าของจีนเนี่ย จาก 25% ขึ้นเป็น 100% เลยคือเรียกว่า 3-4 เท่าเลยนะครับ
อืม ค่ะ
แล้วก็ของยุโรปเนี่ยยังไม่ได้ประกาศออกมาชัดเจน แต่ก็คาดกันว่าขึ้นเหมือนกันก็คงจะอยู่ระดับอาจจะถึง 40-55% นะฮะ
ค่ะ
ซึ่งเราคงติดตามกันต่อไปว่า เมื่อขึ้นภาษีขนาดนี้แล้วเนี่ยรถจีนนี่จะทำไงกันนะครับ
จะยังไงแต่ก็ถ้าขึ้นภาษีขนาดนี้นี่จะส่งผลดีอะไรบ้างไหมคะ
ก็ ผู้ผลิตในประเทศนั้นๆเขาก็ขายรถได้ง่ายขึ้นนะฮะเพราะว่าคู่แข่งก็จะน้อยลงครับ
อืม ค่ะแน่นอนว่าถึงแม้ว่าจะลดสเกลลงแต่รถที่น่าสนใจที่เป็นไฮไลท์ของงานที่น้าชูเตรียมมาวันนี้
ก็ยังมีอยู่ ครับ เราก็จะแบ่งเป็น2ตอนนะฮะ
ค่ะ
ตอนแรกนี้ก็จะเป็นรถยุโรปซึ่งก็มี2ยี่ห้อหลักๆนะฮะแล้วก็อีกตอนหนึ่งจะเป็นรถจีนซึ่งไปแสดงที่งานนี้เยอะเลยครับ คันแรกเนี่ยนะครับก็คือ Renault 5นะฮะ สมัยก่อนเนี่ย ของ Renault เขามี
นิยมมากใช่ไหมคะ
R5 เนี่ยเขามีมานานแล้วนะฮะ
อืม
แล้วก็เป็นรถที่สมัยนั้นขายดีมากเลย
ค่ะ
คืออยู่ในช่วง 14 ปีระหว่างปี 1972 ถึง 1986 นะฮะแค่ 14 ปีเนี่ยนะครับ แต่ขายไปได้ถึง 5,500,000 คันนะฮะก็ถือว่าขายดีมากเลยสมัยนั้นเขาก็เลยคราวนี้ก็เลยเป็นแรงบันดาลใจให้เกิดเป็นรุ่นใหม่นะฮะชื่อเหมือนเดิมแต่นะฮะ
โอ้โฮ ค่ะ
R5 หรือ R5 เนี่ยนะครับก็แต่ที่ไม่เหมือนเดิมคือ ของเดิมนี่จะเป็นรถเบนซินนะฮะติดตั้งเครื่องยนต์เบนซินแต่รุ่นใหม่เนี่ยจะมีคำว่า E-Tech
อืม
Electric นะฮะก็คือเป็นรถไฟฟ้า
ค่ะ
100% เลยนะครับก็ หน้าตาต่างๆก็เปลี่ยนไปนะฮะก็หน้าตาก็ดูทันสมัยขึ้นแต่ว่าขนาดรถเนี่ยก็ใกล้ๆกับรุ่นเก่านะครับแล้วก็ ช่วงนี้เนี่ยเขาก็มีเป็น2รุ่นนะฮะให้เลือก3โมเดลนะฮะคือขนาด
ค่ะ
ของมอเตอร์ไฟฟ้าที่ใช้เนี่ยก็มีตั้งแต่70 กิโลวัตต์นะครับ90 กิโลวัตต์แล้วก็110 กิโลวัตต์นะครับ
อืม
คือเรียกว่าเลือกใช้ได้ตามต้องการฮะคือ
ค่ะ
จะเอาแรงขนาดไหนก็เลือกเอานะครับส่วนไอ้แบตเตอรี่ซึ่งเป็นแบตเตอรี่ลิเธียมไอออนที่พวกเราคุ้นกันดีนะฮะ
ค่ะ
ของรถไฟฟ้าเนี่ยก็จะมี2ขนาดความจุนะฮะคือ40 กิโลวัตต์ชั่วโมงกับ52 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะฮะทั้งสองอย่างนี้ก็วิ่งได้ไกลต่างกันครับแล้วแต่เลือกใช้ได้นะครับ
อืม ค่ะ
คันหนึ่งของค่าย Renault เหมือนกันนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นถ้าจำได้นะฮะถ้าดูรายการของเรามาต่อเนื่องคงจำได้ว่าเป็น Renault Scenic ซึ่งเพิ่งได้รับตำแหน่ง Car of the Year ของปี
Car of the Year
2024 นี้ไปนะครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านี้4รุ่นแรกเนี่ยชื่อ Renault Scenic เนี่ยจะเป็นรถ MPV คือรถแบบรถตู้นะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าพอรุ่นนี้เนี่ย เขาใช้ชื่อเดิมแต่ว่ารถเนี่ยเปลี่ยนเป็นรถ SUV
อืม
ก็คือรถกิจกรรมกลางแจ้งนะครับก็แล้วก็อีกที่เปลี่ยนไปอย่างก็คือเป็นรถไฟฟ้านะครับก็มี2โมเดลหลักนะฮะเลือกเอาใช้ได้คือใช้มอเตอร์ขนาด125 กิโลวัตต์หรือ170 แรงม้าเนี่ยนะครับแล้วก็ทำงานร่วมกับแบตเตอรี่60 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับก็ ชาร์จไฟครั้งหนึ่งเนี่ยนะครับก็วิ่งได้ถึง430 กิโลเมตรนะครับ
อืม
แล้วก็ถ้าต้องการให้วิ่งได้ไกลกว่านั้น
ค่ะ
ก็เลือกใช้อีกรุ่นหนึ่งนะครับอันนี้จะเป็นมอเตอร์ไฟฟ้าจะขนาดใหญ่ขึ้นนะครับ คือ160 กิโลวัตต์หรือ218แรงม้าแล้วก็แบตเตอรี่ที่ใช้ก็ขนาดความจุมากขึ้น คือเพิ่มเป็น 87 กิโลวัตต์ชั่วโมงนะครับซึ่งเมื่อชาร์จไฟเต็มวิ่งไปก็จะวิ่งได้ไกลถึง625 กิโลเมตร
โอ้โฮ
ตัวเลขของระยะทางเนี่ยก็คือวัดตามมาตรฐานนะฮะแต่ว่าเวลาใช้จริงเนี่ยมันก็แล้วแต่ลักษณะการใช้ซึ่งอาจจะได้
ค่ะ ใช่ค่ะ
ยาวหรือใกล้กว่านี้ก็แล้วแต่นะฮะ คันที่3เป็นรถของค่าย dacia ความจริง dacia เนี่ยมีมานานแล้วนะครับเป็นรถของโรมาเนีย ผลิตในประเทศโรมาเนียเป็นหลายสิบปีแล้วคือค่าย Renault ของฝรั่งเศสเนี่ยไปซื้อกิจการทั้งหมดเลย เพราะฉะนั้นก็เป็นที่รู้กันว่า
อืม
dacia ขณะนี้ก็คือสินค้าของ Renault นะครับ
Renault นะคะ
มีให้ดูทั้งหมด3คันนะครับ คันแรกก็มีชื่อว่า Dacia Spring ครับเป็นรถที่ผลิตขายแล้วนะครับก็เป็นรถที่เขาบอกว่า เป็นรถพลังไฟฟ้าเนี่ยที่ไม่ใช่ถูกที่สุดในยุโรปนะฮะแต่ว่าบอกว่า คุ้มค่าคุ้มราคาที่สุดในยุโรป
อืม
นะครับก็ทำจำหน่ายแล้วเป็นรถไฟฟ้าพลังไฟฟ้าล้วนๆนะครับ
ค่ะ
ก็ เป็นรถเรียกว่าเป็น mini crossover SUV นะครับคือเป็นรถ SUV ขนาดเล็กนะครับแล้วก็ มีทั้งรถ มีอย่างเดียวคือขับล้อหน้านะฮะแต่ว่ามีขนาดให้เลือก2ขนาดนะครับก็คือประเภท อันหนึ่งก็คือติดมอเตอร์ไฟฟ้าขนาด 48 กิโลวัตต์หรือ 65 แรงม้านะครับแล้วก็ ถ้าหากว่าอีกอย่างหนึ่งก็คือ ใช้มอเตอร์เล็กลงไปหน่อยคือ 33 กิโลวัตต์100หรือ 45 แรงม้านะครับ
อืมค่ะ
ส่วน ไอ้แบตเตอรี่ ทั้งสองแบบเนี่ยใช้แบตเตอรี่อย่างเดียวกันนะครับคือขนาด 26.8 กิโลวัตต์ชั่วโมง ชาร์จไฟครั้งหนึ่งก็วิ่งได้ไม่ไกลนะฮะ 220 กิโลเมตร
ค่ะ
แล้วก็อ้าวคันนี้อีกคันหนึ่งคันนี้ใหญ่กว่านะใหญ่กว่าสปริง ก็คือ Dacia Duster
ดัสเตอร์
อันนี้เป็นรุ่นใหม่นะฮะเพิ่งเปิดตัวนะครับก็เป็นรุ่นที่
ค่ะ
3 ก็มีขนาด เรียกกันภาษารถยนต์ก็ว่าเป็น Sub Compact Crossover SUV นะฮะคือรถกิจกรรมกลางแจ้งขนาดเล็กกว่าเล็กกระทัดรัดนะครับคือตัวถังยาวแค่ ประมาณ4เมตร34เซนนะฮะยังเรียกว่ายังเป็น Sub Compact อยู่นะครับ
ค่ะ
แล้วก็ มีให้เลือกทางประเภทขับล้อหน้านะครับแล้วก็ ขับทุกล้อหรือขับ4ล้อนะแล้วก็มี ระบบ ขับเคลื่อนด้วยระบบขุมพลังขับเคลื่อนเนี่ยก็มีให้เลือก3อย่างนะคือเป็นประเภทใช้เครื่องยนต์เบนซินหรือใช้เป็นแก๊ส LPG ก็ได้นะอย่างหนึ่ง แล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นเครื่องยนต์เบนซินนะแต่ว่าติดระบบ Mild Hybrid หรือว่า
อืม
Hybrid แบบอ่อนเข้าไปด้วยนะครับแล้วก็แบบที่3คือเป็นประเภทไฮบริดสมบูรณ์แบบเลยนะครับก็มี3แบบก็เลือกใช้กันแล้วก็ระบบเกียร์นะฮะก็มีให้เลือก2แบบตามชอบก็คือ
ค่ะ
เกียร์ธรรมดา6จังหวะนะครับกับ เกียร์อัตโนมัติ7จังหวะเขายังใช้นะฮะเกียร์ธรรมดาในขณะที่ในเมืองไทยเรานี่แทบจะไม่ใช่
ไม่ใช่แล้ว จูนี่ขับไม่เป็นเลยเกียร์ธรรมดา
พวก เราแทบจะขับรถเกียร์ธรรมดาไม่เป็นกันแล้วใช่ไหม
ไม่เป็นแล้วค่ะไม่เคยเป็นเลยดีกว่าจูนอะ
นะครับ ผู้ที่หัดขับรถสมัยใหม่นี่คงขับรถเกียร์ธรรมดาไม่เป็นเลย
อืมไม่เป็นเลยค่ะ
แต่ว่าในยุโรปนะครับเกียร์ธรรมดาเกียร์ธรรมดานี้ยังนิยมใช้อยู่แต่ถ้าหากว่าขับเป็นนะฮะอย่างผมนี่เคยขับ
ยังใช้อยู่ค่ะ
ตอนเริ่มต้นขับก็ขับเกียร์ธรรมดา
อืม
สนุกฮะขับสนุกกว่า
แล้วตอนนี้ยังขับได้อยู่ไหมคะ
เดี๋ยวนี้ไม่ได้ขับมา 20-30 ปีแล้วฮะ
<laughs> อุ้ย
สุดท้ายนะครับ
คันนี้สวยจัง
ผลงานชิ้นสุดท้ายของค่าย dacia
เท่มาก ค่ะ
เห็นหน้าตาก็คงจำ ยังไม่ทำขายฮะยังไม่มีขายนะครับอันนี้ยังเป็น concept car หรือว่าเราเรียกว่ารถแนวคิดนะครับ คือ dacia เนี่ยเขาส่งรถไปแข่ง แรลลี่นะฮะไม่ว่าจะเป็นดาก้าแรลลี่ที่ท่านผู้ ดูนี่อาจจะเคยได้ยินมานะครับกับแรลลี่ที่ชิงแชมป์โลกเนี่ยนะฮะเขาก็มีแข่งด้วย เขาก็เลยทำรถคันนี้ขึ้นนะ แล้วเขาก็บอกว่าเนี่ย คือต้นแบบของรถแรลลี่รุ่นใหม่นะครับ
อื ม
ที่ตั้งแต่ปี 2025 ฮะคือฤดูหน้าเนี่ยเขาก็จะส่งเข้าไปแข่งขันนะครับก็ หน้าตาก็ขึงขังนะคือเป็นรถที่แข่งแรลลี่ซึ่งอย่างแรลลี่ดาก้าเนี่ยคือไม่ได้วิ่งบนถนนธรรมดานะ
ค่ะ
ต้องวิ่งในทะเลทรายนะเพราะฉะนั้นรถก็จะต้อง
อืม
บึกบึนนะฮะที่ลุยได้ดีๆอย่างลักษณะอย่างที่เห็นบนจอเนี่ยนะครับก็ เป็นรถขับเคลื่อนทุกล้อนะครับก็ใช้เครื่องยนต์ twin เบนซินฉีดตรงนะครับ V6 สูบ 3 ลิตรนะครับแล้วก็ให้กำลังสูงถึง 265 กิโลวัตต์หรือ 360 แรงม้านะครับแล้วก็ใช้เกียร์ 6 จังหวะครับก็คอยตามดูนะฮะว่าปีหน้าถ้าเรา อยู่ในวงการแรลลี่ติดตามการแข่งขันแรลลี่ระดับชิงแชมป์โลกอะไรต่างๆก็จะได้เห็นรถหน้าตาอย่างเงี้ยนะครับซึ่งเป็นของค่าย dacia นะครับ
คืออันนี้เขาวิ่งในทะเลทรายใช่ไหมคะแล้วถ้ามาสมมติว่านำเข้ามาที่บ้านเรามาวิ่งแบบเป็นแรลลี่นี่คือ
ใช่ฮะ บ้านเรานี่เป็นประเภทแรลลี่มักจะเป็นแบบ ค่อนข้างสมัครเล่นหรือกึ่งสมัครเล่นนะคือไม่ได้เอากันจริงจังเหมือนอย่างที่เขาแข่งกันระดับโลกครับ
อืมค่ะอันนี้ก็คือทั้งหมดประมาณ5คันที่นายชูได้เลือกมาให้ชมกัน
5 คันฮะ และเดี๋ยวตอนหน้าเราจะได้ดูอีก6 คัน
ค่ะ
ซึ่งเป็นรถยิป จีนล้วนๆรถจีนล้วนๆเลย
เป็นรถจากจีน คือจีนล้วนๆเลยในงานเจนีวา
ครับครับ
มอเตอร์โชว์ที่เพิ่งผ่านพ้นไปในปี
ครับ
2024 นี้นะคะก็อยากให้คุณผู้ชมนะคะคอยติดตามชมกันดีกว่าว่ารถจีนจะมาเป็นไฮไลท์อะไรในงานเจนีวาบ้าง
ใช่ครับ รถจีน จะหน้าตาเหมือนรถจีนที่ขายในบ้านเราหรือเปล่านะเดี๋ยวค่อยดูได้ครับ
ใช่ค่ะก็ติดตามชมกันได้นะคะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะต้องขอขอบพระคุณนชูเป็นอย่างสูงเลยนะคะที่มาพูดคุยนะคะเกี่ยวกับรถที่เป็นไฮไลท์ในงานเจนีวามอเตอร์โชว์นะคะแล้วเดี๋ยวสัปดาห์หน้าเรามาเจอกับนชูอีกครั้งหนึ่งค่ะ
สวัสดีครับคุณ ครับคุณจูนครับ ครับครับ ครับครับ ครับ
แอคซ่าประกันภัย เคียงข้างทุกความเชื่อมั่น ดูแลกันตลอดไป ปฏิวัติทุกความท้าทาย All New Mitsubishi Triton Athlete ยิ่งรวมกันยิ่งมันระดับโลก ลีโอโซดา ผู้สนับสนุนการแข่งขัน MotoGP อย่างเป็นทางการ